โอเคครับ สวัสดีครับ คุณหลิวนะครับ จาก Mooliw Channel นะครับ วันนี้ก็มีประเด็นหนึ่งประเด็นคำถามนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการดูวิดีโอนะครับ ที่เพื่อนดูวิดีโอแล้วนะครับ ภารกิจการดูวิดีโอไม่เพิ่มวันให้คนที่เชิญเพื่อนไปนะครับ อ่า ก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อเราเชิญเพื่อนไปนะครับ หากเพื่อนเล่น TikTok นะครับ หรือดูวิดีโอนะครบ สิบสี่ วันนะครับ โดยใช้เวลาโดยประมาณ สิบห้า นาทีทุกวันนะครับ เราจะสามารถรับรางวัลในจุดนี้ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแคมเปญในช่วงไหนนะครับ ณ ปัจจุบันก็จะอยู่ที่แค่ แปดสิบ บาทนะครับ ถ้าดูครบ สิบสี่ วันเนาะ ก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็ไปดูที่แอปของตัวเองได้เลยนะครับ ส่วนในช่วงระยะเวลาก่อนนะครับ ที่มีการเชิญเพื่อนนะครับ มากสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน หรือ สามพัน เลยก็มีนะครับ ซึ่งของผมมากสุดก็คือ สองพัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนผมดูครบ สิบสี่ วันจะได้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทีนี้มันเกิดปัญหานะครับสำหรับหลายๆคนนะครับ ก็คือเมื่อเพื่อนดูวิดีโอแล้ว แต่ทำไมขีดภารกิจวันของเราถึงไม่เพิ่มขึ้นมาเลย หรือว่าอยู่ดีๆก็หยุดไปนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราควรจะเช็คดูนะครับ คือเพื่อนของเรานั้นได้ทำอะไรผิดเงื่อนไขไปหรือเปล่านะครับ ถึงทำให้ภารกิจนั้นชะงักหรือว่าหยุดลงไป อันดับแรกก็คือต้องดูอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกๆวันนะครับ สิบสี่ วันต้องดูต่อเนื่อง ห้ามหยุดเด็ดขาด วันเวลานั้นจะนับตั้งแต่เพื่อนกดใส่รหัสเชิญให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าเพื่อนแต่ละคนจะมีเวลาเริ่มในการทำภารกิจไม่พร้อมกันนะครับ โอเคนะ อันนี้คือการนับวันของภารกิจนะครับ อันที่สองคือเพื่อนของเรานั้นต้องไม่ล็อกอิน ไอ ดี อื่นเพิ่มเข้าไปนะครับ ให้เป็นการให้ดูเป็นการผิดเงื่อนไขหรือเป็นการผิดปกติบางอย่างนะครับสำหรับแอป TikTok นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้แอปนี้นะครับ ปัจจุบันมีความเข้มงวดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วส่งผลไปถึงอาจจะเกี่ยวกับการระบบรวนระบบไม่แม่นยำด้วยซ้ำนะครับ อ่า อันนั้นคือประเด็นที่สอง ส่วนประเด็นที่สามนะครับ อ่า เพื่อนจะต้องไม่เอา ไอ ดี ที่กดรับคำเชิญให้เรานั้นไปล็อกอินเครื่องอื่นอย่างเด็ดขาดนะครับ ถ้าสมมุติเอาไปล็อกอินเครื่องอื่นแล้ว ก็จะถือเป็นการผิดเงื่อนไขทันทีนะครับ ปุ่มวิดีโออาจจะหายไปหรือไม่ก็ช่างนะครับ อ่า เมื่อดูวิดีโอแล้ว อ่า เราอาจจะไม่ได้ภารกิจของเพื่อนนะครับ ภารกิจของเพื่อนในการดูจะ ไม่เพิ่มวันให้เรานะครับ อ่า แต่อยู่ในเครื่องของเพื่อนนั้น อาจจะมีการ อ่า ได้เหรียญในการดูปกติ นะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ โอเคนะครับ หลักๆวันนี้ก็มีอยู่ สาม ประเด็นนะครับ อ่า ถ้าสมมุติใครทำผิดเงื่อนไขนะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขอะไรของทางแอปได้เลยนะครับ ถือว่าผิดพลาด ถือว่าสละสิทธิ์ในการรับภารกิจนี้ไปเลยนะครับ ในส่วนของการหมดอายุนะครับ อ่า ประเด็นนี้นะครับ ยังไม่มีคำตอบหรือว่ามีเงื่อนไขแน่ชัดนะครับ แต่เท่าที่คุณหลิวสังเกตนะครับ ก็คือ เมื่อเพื่อนกดรับคำเชิญให้เราแล้วนะครับ อ่า ในระยะเวลาในการเล่นนะครับ ประมาณ สิบสี่ วันนั้นนะครับ นับจากที่เพื่อนกดรับคำเชิญของเรานะครับ อ่า จะต้องไม่เกิน สิบสี่ วันนะครับ ถ้าเกิน สิบสี่ วันไปแล้วนะครับ คุณเพื่อนของคุณนั้นจะดูหรือไม่ดูก็ช่างนะครับ อ่า ถ้าผ่าน สิบสี่ วันนั้นไปนะครับ ภารกิจในการดูวิดีโอนั้นจะแจ้งหมดอายุทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนแต่ละคนจะมีวันหมดอายุที่ต่างกันนะครับ ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นในแคมเปญเดียวกันนะครับ ที่แบบว่าในช่วงที่เชิญได้ สองพัน เหมือนกันนะครับ เพื่อนบางคนอาจจะหมดเวลาเพื่อนบางคนอาจจะยังไม่หมดนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับวันที่เพื่อนนั้นกดรับคำเชิญใส่รหัสเชิญให้เรานั่นเองนะครับ ส่วนใครมีคำถามนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้หรือว่าทัก inbox มาที่ เพจของครูหลิวนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับ และก็กดไลค์คลิปนี้ให้ครูหลิวด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
One, two, three, come on!